สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากมากเลยตื่นเป็นวันอาทิตย์ที่อากาศสดใสนะคะ ก็เลยตื่นออกมาเดินเล่นในสวน สวนนี้มีชื่อว่า ร่อนดอนบรุกนะคะเป็นสวนที่แบบ มีทั้งเดินในสวนออกกำลังกายในสวน แล้วก็เป็นสวนป่า เหมือนกับจำลองป่าเล็กๆมาให้ ผู้คนได้เดินเล่นกันอะไรเงี้ยนะคะ และโชคดีมาก เราเดินมาเจองานอีเวนต์งานหนึ่ง ซึ่งเป็นอีเวนท์ที่แบบน่ารักมาก คือใน area เนี้ยมันมีแบบพื้นที่ที่เป็น private ก็คือเป็นที่ส่วนบุคคลด้วย เป็นกลุ่มของคนที่ชอบ ดอกไม้ เขาก็มาร่วมกันปลูกดอกไม้ในพื้นที่นี้ แล้ววันนี้ก็โชคดีมากที่เขาแบบ เปิดให้คนภายนอกได้เข้าชมกัน แต่จริงๆแล้วเขาเปิดตอนเย็นนะคะ แต่ว่าเช้านี้เขากำลังเตรียมงานกันอยู่ แล้วเราขอเขาเข้าไปดูเขาบอกว่าได้วันนี้อากาศดีเขาก็เลยอนุญาตให้เข้าไป คืองานนะคะ เป็นกลุ่มของคนที่เขาปลูกต้นไม้ด้วยกัน เราก็เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสวนดอกไม้ ทุกๆคนก็แบบ นี่เขากำลังเตรียมงานกันอยู่สำหรับเย็นนี้ นี่ น่ารักไหม คือเขาแบบ เขาบอกว่าปีนี้ไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันแห้งมาก ต้นไม้ดอกไม้เขาก็แบบไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แล้วดูไม่ค่อยสวยสิคะ เราก็เลยตอบเขาไปว่าสำหรับฉันเนี่ย ซึ่งมาจากแบบ เมืองไทย ฉันรู้สึกว่าเนี่ยคือสวยแล้ว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นดอกโบตั๋นไหม คิดว่าใช่นะ คือไม่มีความรู้เรื่องดอกไม้รู้อย่างเดียวคือสวย นี่มวลเถาวัลย์ป่าใบเขียวเลยทีเดียว วันนี้ก็เดินแบบท่องเที่ยวใน แบบ ทุ่งดอกไม้ แล้วเหมือนกับว่าคนที่มาเที่ยววันนี้นะ ก็คือแบบ สามารถที่จะซื้อหรือว่าตัดดอกไม้ เราเห็นคนตัด ใส่รถไปด้วยแหละ รถ จักรยานความหมายของเรานะ คือเขาตัดใส่จักรยาน ไปกลับบ้าน เราก็เลยเดาว่า น่าจะขายนะ หรือไม่ขายก็อาจจะเป็นคนในกลุ่มนี้แหละ แล้วเขาก็แบบ ฉันชอบสีนี้แก ถ่ายไว้ งามเนาะ งามมากมากอ่ะ คือแบบ สวยมาก คือดอกเขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าความใหญ่ของเขาคือถ้าเทียบกับมือเรา เห็นไหม ดอกใหญ่มากอะ เทียบกับมือเราแล้ว สีนี้ก็สวยดูสิ เทียบกับมือเรา อุ๊ปส์ ได้ข้อมูลมาว่ากลุ่มนี้เขาชื่อกลุ่ม นี่เห็นไหมเขาบอก Welcome นะคะ กลุ่มดาริยากรุ๊ปก็คือเขาพยายามจะปลูกดอกดาริยา ดอกดาริยา นี่ก็แบบส่วนใหญ่ในส่วนนี้คือเป็นดอกดาริยา คือเราเดาว่าน่าจะเป็นดอกแบบนี้แหละดาริยา สวยเนาะ Beautiful นี่สวยนะมันก็จะเป็นแบบ หลายๆแบบเนี้ยขนาดเล็กขนาดใหญ่อันนี้ก็เป็นแบบกระป๋อมกระแปม ดูสิ คนที่เขามาเดินเขา นี่ก็ชมดอกไม้ไปอู้คนนั้นเขาก็ตัดดอกไม้ ดูสิ ดอกนั้นสวยมากอะ สวยมากชมพู อ๋อ นี่นะเขาเป็นดอกไม้ปลูกกันไว้เยอะเลยแหละ ดาริยาดูคนนั้นสิ อารมณ์ดีแบบตัดดอกไม้ไปผิวปากไป มีความสุขมาก <laughs> อีก ดอกนี้ใหญ่มาก ดู ดอกใหญ่เวอร์
There also a very big one.
อือฮึ Oh no, the same. เขาตัด มาอีกสวนหนึ่งก็คืออยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ เดินต่อมาสวนเขาแบบ เราอยากรู้มากเลยว่าดอกดาลียาคือดอกอะไร โบตันเหรอ อ๋อ น่ารักไหมความคนแบบ คนคือเรารู้สึกว่าคนที่จะแบบ ใช้ชีวิตแบบนี้ได้อะคือเขาต้องมีความสุขอะเนาะ เขาต้องแบบพร้อมละในเรื่องของ เขาไม่ต้องห่วงเรื่องการทำมาหากินเรื่องของ ต่างๆถูกไหม ชีวิตเขาก็คือแบบมีความสุขละมีไม่ห่วงอะไรละก็มันปลูกดอกไม้กัน ใช้ชีวิตกันแบบเนี้ย ทำไมอ่ะ ทุกคนไม่อยากมีชีวิตแบบนี้เหรอเราไม่ได้หมายความว่าต้องมาอยู่ต่างประเทศนะ แต่เราหมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะประเทศไทยเราอ่ะ มีชีวิตแบบนี้ได้เลยอ่ะ อ๋อนี่ก็ทำปุ๋ยนี่เราเดาว่าทำปุ๋ย มีชีวิตแบบนี้ได้เลยถ้าเราแบบ รักตัวเอง มีการเมืองที่ดี มีนักการเมืองมีระบบรัฐบาลที่ดูแลเราได้จริงๆเงินภาษีทุกบาทของเราก็คือสามารถเอามาดูแลเราได้จริงๆ ไม่ได้หลุดลอดหลงไหลไปในสิ่งที่แบบ ไร้สาระอันเนี้ย เจอผู้ชายหล่อในสวน ดูดอกไม้กันต่อ หลังจากแวะแอลผู้ชายเราก็หยุดดูดอกไม้กันต่อ นี่อู้ดอกนี้สวยสวยสวย เนี่ย แปลกไหม สวยมากอ่ะเขาปลูกผักด้วยนะ มีผักต่างๆที่พอกินได้ เขาก็ดีเนาะ รวมกลุ่มกันปลูกดอกไม้ปลูกผักแล้วก็แบบ เป็นมิตรภาพที่ดีๆอ่ะเราว่านะ คือเราจะพูดต่อว่าสำหรับจริงๆแล้วสวนแบบนี้ปลูกแบบนี้ในเมืองไทยคือทำได้เลยเนาะ อากาศเราดีทั้งปีอ่ะของเขาเนี่ยนะก็แค่ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวพอพฤศจิตุลาพฤศจิกาธันวาเขาก็ทำไม่ได้ละ มันก็แค่ช่วงนี้ที่เขาจะสามารถแบบดื่มด่ำกับความสุข ในการปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้ ชื่นชมกับดอกไม้ต่างๆ เห็นไหม คนไทย เราถ้ามีแบบชีวิตที่แบบนะ สมบูรณ์ไม่ต้องห่วงเรื่องการทำมาหากินเดินถนนตกท่อถนนรถเมล์วิ่งไล่ตามไปทำงานเช้ากลับมามืดนอนหลับตื่นเช้าไปทำงาน ก็ได้มีเวลาแบบชื่นชมอะไรแบบนี้บ้าง อากาศวันนี้ดีมากเลยค่ะ อากาศวันนี้ดีมากเลย โอ้ย แบบ จริงๆแล้วไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวก็ได้แต่เรากะไม่ถูกเมื่อเช้าออกจากบ้านมามันประมาณ10 กว่าองศา นี่น้องสวย น้องสวยมากอ่ะ คืออากาศมัน10 กว่าองศาไง เราก็เลยแบบเตรียมเสื้อกันหนาวมาซะแต่ปรากฏว่า ไม่ร้อนค่ะ เอ้ยไม่ใช่ไม่หนาว คืออากาศดีไปอีก เราเจอ mission แล้ว โอ้เราเจออะไรรู้ไหมฟักทองแกดูฟักทอง เหลืองของอำไพทองไม่ใช่เหลืองแบบส้มเลยแหละเธอฟักทองส้ม สวยมาก อันนี้คือ แก ถ่ายรูปกับดอกไม้ มีความสุขไป Yellow <laughs> อากาศดีมาก และตอนนี้สิ่งที่เราเจอนะคะ ต้นแอปเปิล ปกติเราตอนที่เราไปเยอรมันนะ ต้นแอปเปิลเยอะมากเราไปแบบแอบ คือมันเป็นต้นแอปเปิลที่อยู่ตามถนนเข้าใจไหมมันไม่มีเจ้าของเราก็เลยไปแอบ เด็ดมากิน ซึ่งแบบถูกประณามว่าเป็นขี้ขโมย แต่นั้นมาก็คือเวลาที่เจอต้นแอปเปิลที่ไหนก็จะถูกประณามว่าอย่าทำอย่าขโมย Don't do that เป็นแอปเปิลที่แบบ เราว่ามันไม่ได้น่ากินนะเนาะแต่ดกมากเลยอะ แต่ที่แบบที่เราไปเยอรมันฝรั่งเศสนะ แอปเปิลน่ากินมากลูกใหญ่เต็มต้นหล่นเต็มพื้นไปหมดอย่างกับพุทราทิ้งทิ้งขว้างๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็เก็บตามพื้นกินอ่ะเขาก็หาว่าเราเป็นขโมย
It's nuts.
นี่เขาก็เก็บใส่ตะกร้าไว้แบบนี้ เขาผู้หญิง
Spring
สปริงปายอง She's beautiful. เนี่ยดูสิเขามีความสุขเนาะ เก็บดอกไม้กันน่ะ How about นี่ก็แบบ เป็นสวนดอกไม้สวยๆเนาะ นี่ แล้วก็มีคนบางคนที่เขาอยากจะคอยแจมตลอดเวลา Hello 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 เป็นไงคะทุกคนชอบไหมพาเดินชมสวนดอกไม้ นี่ เมื่อคืนฝนตกหนักด้วยแหละโอ้ คือเมื่อคืนเนี่ยมันมีฝนตกหนักด้วยแหละ มันก็เลยทำให้ดอกไม้บางส่วนก็คือแบบ อาจจะแบบช้ำๆไปบ้าง ตกหนักมากเมื่อคืนได้ยินเสียงเลยอ่ะ นี่ก็คือทีมเขาเตรียมงานกันอยู่ แน่นอนนะคะ การเข้างานก็จะต้องมีเจล แอลกอฮอล์เจล yes ทุกคนก็ต้องล้างมือกัน ขอถ่ายรูปนิดนึงนะคะ เราก็จะ bye bye กันที่นี่เลยนะกันกับดอกไม้สวยๆเหล่านี้ สนุกไหมพาเที่ยวสวนดอกไม้ ผีเสื้อเต็มเลยนะคะหวังว่าทุกคนจะมีความสุขค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย